เป็นนายหน้าเป็นบริ
สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว การทำงานของกริดไทยอินเวอร์เตอร์นะครับ แผงสามร้อยสี่สิบสามแผง สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับสามแผง ดึงลงมาครับ ดึงลงมาทางนี้ครับ กับต่อเข้ากับตัวกริดไทยแล้วก็จะใช้ร่วมกับแอร์นะครับ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ครับตัวนี้นะครับ มาลองดูว่ามันจะ ขับไหวไหม เดี๋ยวเปิดแอร์เลยนะครับ โอ้ย เปิดแผงก่อนนะครับ เอาแผงลงมา ครับ ตัวนี้คือ ซี ที ตัวจับกระแสครับ ถ้าเครื่องได้รับกระแส ตัวนี้ได้รับกระแส ประมาณ สองสามร้อย ผมตั้งไว้ที่ สองสามร้อย ครับ สองสามร้อย วัตต์ มันจะเริ่ม เครื่องนี้จะเริ่มทำงานครับ ลืมเสียบปลั๊ก <laughs> ช่วงนี้ถ้ากระแสมันยังไม่ถึงมันก็ไม่ทำงานครับ ตอนนี้ทำงานแค่พัดลม เครื่องกริดไทยก็ยังจะไม่ทำงานครับ ถ้ามันทำงานตัวนี้จะขึ้นสีแดงครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเปิด ผมต่อเข้าไปในเครื่องครับ เดี๋ยวรอ คอยร้อนทำงาน ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่ง มาดูว่าแผงมันจะผลิตไฟได้เท่ากับ แอร์ที่กินไฟไปไหมครับ ติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ ว่าจะรื้อแล้ว เพราะว่า กริดไทยนี่ต้องพ่วงกับพ่วงกันกับ ไฟฟ้านะครับ คือต้องขนานไฟกับไฟฟ้า ไม่เหมือน off grid ก็เลยว่าจะรื้อเพราะว่าไปขอทำ ขอขนานขอขนานไฟคงไม่ผ่านครับ คนธรรมดาคงยากเอกสารยุ่งยากเยอะมาก มีวิศวกรไฟฟ้าขอวิศวขอวิศวกรไฟฟ้า วิศวกรโยธา มีเอกสารเยอะแยะ คงไม่ผ่านครับ ก็เลย เปลี่ยน จะรื้อออกแล้วก็เดี๋ยวนี้จะใส่ชุดนี้ลงไปครับ แบต เอ็ม เอ็ม ซี ร้อยแอมป์ ร้อยหกแอมป์ครับ ยี่สิบสี่โวลต์ charger เอ็ม พี พี ที ดี ซี ทู ดี ซี ครับ ตัวนี้พิเศษครับ ไม่มีแบตก็ทำงานได้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ปัญหาคือ ถ้าเขาถ้าไฟฟ้ามาตรวจเจอเดี๋ยวจะไม่คุ้มนะครับ ก็เลยคิดว่าจะรื้อออก ถ้าไปขอขนานไฟเขาคงไม่ให้ผ่านครับ รอคอยร้อนทำงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงาน ตอนนี้ทดสอบเสร็จก็จะเก็บนะครับ ใครอยากได้ก็ติดต่อ มาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ ขายให้ถูกๆครับ ผมจะเลิกใช้แล้ว คือซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้ครับ ใช้ สี่ห้า วัน แถมตัวนี้ต่อ อ้าว ทำงานแล้วครับ คอยร้อนทำงานมันก็เริ่มทำงาน ดู ทำงาน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า วัตต์ บัตรทางนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ทางไฟฟ้าครับ อันนี้คือไฟฟ้าจะลดลงเรื่อยๆ ยี่สิบห้า ร้อยสิบแปด ร้อยสิบสอง ร้อยสี่ ร้อย เหลือกินไฟจากไฟฟ้าแค่ เก้าสิบ วัตต์ครับตอนนี้ ห้าสิบสาม วัตต์นะครับ นี่ผลิต สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ผลิตไฟได้ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ห้าร้อยสอง วัตต์ ห้าร้อย ตอนนี้กิน ไฟฟ้ากินอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดวัตต์นะครับ ถ้าแดดแรงๆช่วงใกล้เที่ยงถึงไปหาบ่ายโมง มันจะล้นนะครับ ผลิตเกินล้นไปที่การไฟฟ้านะครับ หม้อจะหมุนกลับเลยครับ ผมกลัวตรงนี้แหละ กลัวเขาจะไม่เจอ ถ้าถ้าหม้อไม่หมุนกลับมันก็คงไม่เป็นไรครับ ช่วงบ่ายเลยบ่ายสองไปแล้วก็สบายใจ ช่วงเที่ยงๆนี่คือกังวลมาก ว่าการไฟฟ้าเขาจะมาเจอ เนี่ย ขนาดช่วงนี้กินไฟแค่ห้าสิบหกสิบวัตต์ ผลิตไฟได้ที่สี่ร้อย ห้าร้อย ช่วงเที่ยงๆไปถึงบ่ายโมงผลิตได้หกเกือบเจ็ดร้อยครับ มันล้นแน่นอนครับ หม้อแปลงไฟฟ้าหมุนกลับเลยครับ แผงสามร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงสาม สามร้อยสี่สิบวัตต์สามแผง ช่วงนี้แอร์จะกินไฟหน่อย พอสักพักหนึ่ง มันจะปรับรอบ มอเตอร์ลงนะครับสำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้จะผลิตไฟเกิน มันก็หมุนกลับ ครับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ